พระธรรมสุภาษิต บทที่สิบเก้า เป็นคนยากจนแต่ดำเนินชีวิตอย่างไร้ที่ติ ดีกว่าเป็นคนพูดตลบตะแลง เพราะคนเช่นนี้เป็นคนโง่ หากความปรารถนาที่ปราศจากศีลธรรมความรู้นั้นไม่ดี คนหุนหันพลันแล่น จะยิ่งเดินออกนอกลู่นอกทางไปไกลสักเท่าใด ความโง่ของคนทำลายชีวิตตนเอง แต่ใจของเขากลับโกรธโทษองค์พระผู้เป็นเจ้า ความมั่งคั่งชักนำให้มีเพื่อนฝูงมากมาย แต่เพื่อนสนิทของคนจนก็ยังละทิ้งเขาไป พยานเท็จ จะไม่ลอยนวลพ้นโทษ และคนโกหก จะไม่พ้นผิด คนมากมายเอาใจผู้มีอำนาจ และทุกคน จะเป็นเพื่อนกับคนใจกว้าง หากญาติพี่น้องของคนจนเองยังเมินหน้าหนี เพื่อนๆของเขาจะยิ่งกว่านั้นสักเท่าใด ถึงแม้เขาตามอ้อนวอนแต่ทุกคนก็หายหน้ากันไปหมด ผู้ที่ได้สติปัญญาก็รักชีวิตของตนเอง ผู้ที่รักความเข้าใจไม่ช้าก็เจริญรุ่งเรือง พยานเท็จ จะไม่พ้นโทษ และคนโกหกจะต้องพินาศ หากคนโง่ไม่เหมาะจะอยู่อย่างเลิศหรู ทาสยิ่งไม่เหมาะจะปกครองเจ้านายมากกว่านั้นสักเท่าใด ความสุขุมรอบคอบ จะทำให้คนเราอดทน และเกียรติยศของเขา คือการให้อภัยความผิดของคนอื่น พระพิโรธของกษัตริย์เป็นดั่งเสียงคำรามของราชสีห์ แต่ความโปรดปรานของพระองค์เหมือนน้ำค้างรดพืชพันธุ์ธัญญาหาร ลูกโง่เขลา เป็นความหายนะแก่พ่อของตน และภรรยาที่ชอบทะเลาะ ก็เหมือนหลังคารั่วที่มีน้ำหยดอยู่เสมอ บ้านและทรัพย์สินเป็นมรดกจากพ่อแม่ ส่วนภรรยาที่สุขุมรอบคอบมาจากองค์พระผู้เป็นเจ้า ความขี้เกียจทำให้หลับสนิท และคนขี้เกียจต้องหิวโหย ผู้ที่เชื่อฟังคำตักเตือนสั่งสอน ก็ถนอมชีวิตของตนไว้ ผู้ที่ไม่ใส่ใจทางของตนจะต้องตาย ผู้ที่เมตตาคนยากจน ก็เท่ากับให้องค์พระผู้เป็นเจ้าทรงยืม และพระองค์จะทรงให้รางวัลตอบแทนสิ่งที่เขาทำ จงอบรมบ่มนิสัยลูก เพราะสิ่งนี้ให้ความหวัง อย่ารู้เห็นเป็นใจให้เขาต้องตาย คนใจร้อนจะต้องรับโทษของตนเอง ถ้าเจ้าจะช่วยเขา ก็ต้องช่วยกันอยู่ร่ำไป จงฟังคำแนะนำและรับคำตักเตือน เพื่อในที่สุด เจ้าจะได้เป็นหนึ่งในบรรดาคนฉลาด ในใจของมนุษย์มีแผนงานมากมาย แต่พระประสงค์ขององค์พระผู้เป็นเจ้าจะสำเร็จ สิ่งที่คนเราปรารถนาคือความรักอันยั่งยืน และเป็นคนยากจนก็ดีกว่าเป็นคนโกหก ความยำเกรงองค์พระผู้เป็นเจ้านำไปสู่ชีวิต เขาจะอิ่มหนำและพักสงบปราศจากความทุกข์ร้อน คนเกียจคร้านแช่มือคาอยู่ในชาม ไม่ยอมแม้แต่จะหยิบอาหารใส่ปากตนเอง จงเฆี่ยนคนชอบเยาะเย้ย และคนอ่อนต่อโลกจะเรียนรู้ความสุขุมรอบคอบ จงเตือนคนที่มีวิจารณญาณ และเขาจะเรียนรู้ ลูกที่ปล้นพ่อและขับไล่แม่ ก็เป็นลูกที่นำความอับอายขายหน้ามาให้ ลูกเอ๋ย ถ้าเจ้าเลิกฟังคำสั่งสอน ก็จะหลงเตลิดจากถ้อยคำแห่งความรู้ พยานฉ้อฉล เย้ยหยันความยุติธรรม และปากของคนชั่วกลืนความชั่วลงไป โทษทัณฑ์เตรียมพร้อมแล้ว สำหรับคนชอบเยาะเย้ย และการโบยตีเตรียมพร้อมแล้ว สำหรับหลังของคนโง่